ปุ๋ยคนละครึ่งเปลี่ยนได้บ่ค่ะ เปลี่ยนให้มันเข้ากับสถานการณ์แหมเพราะว่าตอนนี้นี่น้ำท่วมเขาจนว่ามีเขาให้ใส่ปุ๋ยแล้ว เอาจังสีซะถ้ารัฐบาลสิซอยอีหลีนี่เปลี่ยนส่งเสริมอาชีพการประมงไปเลย เปลี่ยนจากปุ๋ยคนละครึ่งข่อยตอนนี้ เอาแบบเอาแหซะ เอาสะดุ้ง เอาเบ็ด เอาม่องเอาด่างนั่นสิ เอามาส่งเสริมอาชีพการประมงไปเลย ให้พวกข่อยนี่เปลี่ยนจากอาชีพชาวนาให้หาปลากิน ให้หาปลาแล้วแบบไปซื้อเขาวกินซะบ่ต้องมาดอกปุ๋ยคนละครึ่งตอนนี้บ่มีเขาให้ปุ๋ยหว่านแล้วพี่น้อง เป็นทะเลไปเบิดแล้วยังแต่ข่อยสิหาปลากินนะตอนเนี้ยเออเบิ่งดูผุนไทยหน้าข่อยบ่มีฮอดเขา เอาปุ๋ยคนละครึ่งมายังเอามาปั่นใส่น้ำบ่โอ้พี่น้อง เออเอาเรือมาพร้อม เปลี่ยนจากอาชีพเกษตรกรรม เออเกษตรกรรมเกษตรกรเป็นการประมงซะส่งเสริมข่อยให้มันจบเจือซะให้ข่อยเปลี่ยนอาชีพจากเกษตรกรนี่เห็นแล้วมันมันบ่ได้ทุนนะมันบ่ได้กำไรจักปีให้ข่อยเปลี่ยนเป็นอาชีพการประมงซะเอาให้มันแล้วมันหล่อส่วนปุ๋ยคนละครึ่งมันต้องเอาเอาอันอุปกรณ์หาปลาไว้ข่อยลด เอออุ้ย ไปเฮาเมื่อ <laughs>